สวัสดีครับพี่น้องจูน ไลฟ์ เด้อ by หัวดง ซิตี้ครับมื้อนี้อยู่กับบ่าวจูน ผู้บ่าวหน้ากลมคนอีสานบ้านอยู่เขตเทศบาลเฮ็ดงานอบตครับคลิปนี้บ่าวจูนมาอยู่กับคุณพ่อพร
ครับ
นะครับเนาะ
ครับ
พิกัดบ้านเป้าตำบลเข่งใหญ่อำเภอหัวตะพานจังหวัดอำนาจเจริญครับมื้อนี้คุณพ่อเพิ่นสิเปิดราคางัวแม่พันธุ์นะครับให้พี่ให้น้องเบิ่งทั้งหมดจังแม่พ่อ
ทั้งหมด
3 แม่
สี่แม่ครับ
4 แม่
สี่แม่นครับ
ประมาณ4แม่นะครับเนาะเอามาเบิ่งแม่แรกพี่น้องอุ้ยว่าแม่นรถไฟพี่น้องลำโตยาวครับหลังตรง
ครับผมครับ
ขาเทียงทีรีเลยเนาะพ่อเนาะ
ครับ
น่าสิเป็นบามันผสมเนาะพ่อแบบนี้
ครับบามันผสมครับ
บามันผสมหูแบบ
ครับ
หูสั่นแล้วเนาะพ่อเนาะ
ครับผม
หูสั่นบามันแล้วพี่น้องแข้งขาดำครับคลิปหูดำออกโบดนิดนึงโอ้ยหน้าเห็ดปล่อยลอยอยู่พี่น้อง <laughs> หน้าเป็นตาหักแท้ <laughs> เอาเตาะอยู่นะครับ สีแดงองค์ตรงเลยพี่น้องผิวเนียนนะพอเนาะแม่นี่
ครับ
แม่นี่ผิวเนียนนะครับหลังเปเลดเฟดเลยขวัญยี่หม่องนางทับนะครับ พ่วงหางยาวนะพอเนาะ
ครับพ่วงหางยาวครับ
พ่วงหางยาวโอ้ยโคนหางกลมนะครับเพิ่นท้องหรือจังไดพอแม่นี่
ท้องแล้วครับ
ท้องจักเดือนแล้วพอ
ท้อง3 เดือนเศษๆนี่ครับ
ท้อง3 เดือน
ครับ
ท้อง3เดือนแล้ว
ครับ
ท้องกับไผไว้พอ
ไอไปสมงัวโตครับ
บามัน
แม่นครับ
อ๋อเป็นพ่อบามันนะครับ
ครับผม
พ่อบามันที่ผสม
พอ พอใหญ่แล้วก็ยาวซ้ำนะครับสีสวยเลยครับผม
ครับ โอ้ถึงไงถึงยาวเลยตี โอ้ยสุดยอดครับพ่อบามันบางคนบอกโอ้ยบามันโตบามันโตก็คือบามันนั่นแหละพี่น้อง
ครับ <laughs>
<laughs> กับบามันเลือดร้อยเลือดสูงกันนะพ่อเนาะ
ครับเลือดสูงครับ
แค่ผสมโตให้เพิ่นได้ลิ้มรสสบาดนะพ่อเนาะ
ครับ ครับ
จังได้ก็ออกมางามครับบามันโตบ่าวจูนก็เคยเห็นแล้วให้บางโตก็ให้ลูกงามแห้งนะครับก็ธรรมดานะพ่อเนาะ
ครับ
พ่อแม่ผู้เดียวกันลูกบางคนกับผู้ขาวลูกบางคนกับ ผู้แหล่ <laughs> ว่าเป็นลูกคนละพ่อละแม่ตี <laughs> เปิดไปจะได้พ่อแม่นี่
เปิดไว้69,000ครับ
69,000
ครับ
แม่นบอบางหันอีแม่บอ69,000บอตัวนี้
แมนครับ
หรือบ่าวจูนฟังผิด
<laughs>
ฮะ
69,000ครับราคาเบาๆเลยครับ
69,000 เพราะว่าคนเปิดราคาให้ไปตลาดแล้ว
เออ ครับ <laughs> เพราะว่างัว
60,000
อาศัยว่าหนึ่ง
ครับ
ลูกค้าเอาไปก็ถือว่าสบายใจเลยครับราคานี่ราคาเบาๆเลยครับนี่
ครับ ครับต่อได้
ครับแมนครับ
69,000 นี่ต่อได้พร้อม
บอกกันได้ครับมาหอดมาถึงกันได้ครับ
เว้ากันได้แล้วครับ ประกันตำหนินะพ่อเนาะ
ครับผมประกัน
ขาบ่ทกบ่ถอนนะครับข้อสร้าง
ครับครับ ครับ
ออกมาแบบเรื่องบักพร้าวไงนะพ่อเนาะ
ครับ
เพิ่นน่าสิเป็นลูกไทยกลางผสมกับบามันเนาะพ่อเนาะ
ครับผม
งวด น่าจะ2 ปีกว่าๆแล้วเพราะว่าเพิ่นได้ลูก3 เดือนแล้วประกันทองบ่พ่อ
ประกันครับ
ประกันทองนะครับ
ครับผม
69,000 บาทนี่คือราคาพอเพิ่นห้องไว้นะครับอ้าวเดี๋ยวมาสิคำพ่อเดี๋ยวเฮาเบิ่งตัวที่2นะครับเนาะ
ครับ
เดี๋ยวเบิ่งทางยางเข่าคอกพอดีพี่น้องโอ้ยยางงามครับขาบ่ทกบ่ถอนครับพี่น้องเดี๋ยวเบิ่งตัวที่2ต่อไปครับ ครับพี่น้องมาเบิงแม่ที่สองครับแม่นี่ท้ายสูงประมาณ
130 บวกครับ
130เนาะพอเนาะ
ครับ 130 บวก
เป็น งัวลูกผสมคือกันนะครับ
ครับ
ลำโตยาวแข้งขา เลี้ยงแข้งขานี่ว่าแม่นโตบางหันพี่น้อง <laughs> ว่าแม่นเอื้อยน้องกันนะครับลำโตยาวคือกันนะพ่อเนาะ
ครับครับ
โอ้ยสีแดงองค์ตรงเลยพี่น้องพ่วงหางยาวงามครับโค่นหางกลมเครื่องดำนะครับ เต็มจำบ่ำอยู่พี่น้องโอ้ยหนาออกสีดำโบดเลยนะพ่อเนาะ
แม่ท้องแรกคนนี้นี่
แม่ท้องแรกพร้อม
แม่นครับ <laughs>
ท้องจักเดือนละพ่อ ท้องจักเดือนละครับ
ท้อง7 เดือนครับ
ท้อง7 เดือนแล้ว
ครับผม
เอาใกล้ได้กินน่องแล้วตัวนี้
ครับ <laughs>
<laughs> ท้องตัวใดไว้พ่อ
ไอตอนไปเอานั่นเจ้าของงัวเพิ่นหลงใบไว้ครับ
หลงใบ
มันเทิงมันคำครับ ของซีวายครับ
อ๋อ ท้อง CY
แมนครับ
096
แมนครับ
แต่ว่าหมองเอาใบน่ะหลง
หลงก็เลยมันคำ
ก็เลยท่านใดมา
ครับ
<laughs> ถึงมันคำพร้อม
คำก็เลยมาก่อนครับ
ครับโอ้ยแข้งขาดำพี่น้องแข้งขาดำหน้าดำครับคลิปหูดำออกโบนนะครับหน้าเอิกกว้างพี่น้องอุ้ยเรื่องมะพร้าวเพิ่นใหญ่นะครับเนาะ
ครับ
ส่วนสูง130 บวกลบนะครับ
30 บวกแมนครับ
ขวัญอยู่หม่องนางทับเนาะพ่อเนาะ
แมนครับ
หลังเปเลดเฟพี่น้องอุ้ยงัวท้อง7 เดือนท้องก็พอซีว่ายไว้อันถ้าพี่น้องมาเอาก็คือจังกลับไปเอาใบกับเพิ่นเนาะ
ครับผม
มือนั้น จังคุยกัน
ครับครับ
นะครับว่าเป็นหาดอกคุณพ่อ
<laughs>
<laughs> ง่วงงามออกลูกมางามงานจังได้ก็คือเก่าครับจังได้ก็ F1 คือเก่า เปิดไว้เท่าไรครับแม่นี่
ผมว่าสิเปิดไว้62,000ครับ
62,000บาท
ครับ ราคาเว้ากันได้มาฮอดมาถึงกัน
ครับ
ครับเว้ากันได้
ต่อไปต่อมาสิบ่รอด60,000อยู่บ่ <laughs>
<laughs> มาครับบ่เป็นหยังครับ ผมใจดีอยู่แล้วล่ะ
ครับ ครับ
ครับสำหรับลูกค้า
62,000 บาทนะครับราคาห้องเนาะพอเนาะ
ครับครับ ครับ
นี่คือแม่ที่2นะครับเพิ่นว่าเจ้าของเก่าเพิ่นว่าท้อง CY 096ไว้นะพอเนาะ
ครับผม
ท้อง7 เดือนนะครับพี่น้อง เรื่องกระชับนะครับนมซีเต่าบ่พอ
ครับสีเต้าครับ
นมซีเต่าครับบ่มีติงครับข้อสร้างงามพี่น้อง 62,000 บาทราคาห้อง ขาบ่ทกบ่ถอนนะพอเนาะ
บ่ครับบ่ทุกบ่ถอนครับ
เล็บงามครับโอ้ยหน้าขาดำเป็นลูกเป็นงวดไทยกลางเนาะพอเนาะ
ครับ
ไทยกลางมีเลือดบามันนะครับ
งัวไทยกลาง
นี่คือแม่ที่2ที่พอเปิดหวยราคาคือต่ำลงต่ำลง <laughs> แม่ที่3สิต่ำซำหนีบ่เนาะเดี๋ยวไปถาเบิ่งแม่ที่3เนาะพี่น้องเนาะ
ครับ
เดี๋ยวเอาเขาคอกเบิ่งกันนะพ่อเดี๋ยวบ่าวจูนให้พี่ให้น้องเบิ่งทายางครับ
ไปเขาคอกลูกไปเขาคอกลูกไปเร็ว
เขาคอกลูก
ไปเขาคอกไป ไปเร็วไป
บางหันเพิ่นกันนอน <laughs> จังว่าเพิ่นเป็นเสื่องๆในเพิ่นนอนบางหันนี่
ไปเขาคอกไป ไปยังยังไปเร็ว
ไปเอาเพิ่นมาจากในคอกครับเพิ่นนอนเพิ่นก็สิบ่พอใจแหน่หน่อยล่ะ
ไปเข้าไปลูกเข้าไปเร็ว
<laughs> ขาบ่ทกบ่ถอนครับพี่น้องยางงามนะครับอ๋อเดี๋ยวไปถาเบิ่งตัวที่3ครับอยู่ในคอกพุ่นไกลๆพุ่นครับ <laughs> ที่หัวว่าเป็นยังได้พี่น้อง <laughs> บ่าวจูนกำลังยางเข้าไปบางหันขี่ใส่น้ำฟงดงเลย แม่ที่3นะครับแม่นี่ท้ายสูงประมาณ130
ครับครับ 140บวกครับ
140บ่เดี๋ยวบ่าวจูนมือไก่ก่อนพี่น้อง
แมนครับ
ประมาณ140บวกลบปุ้ยงัวสามสาวนี่ว่าเป็นพี่น้องกันพี่น้อง
ครับผม
ลำโตยาวเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าเลยครับแต่ว่าแม่นี่สิสูงกว่าหมู่นะพ่อเนาะ
ครับครับ
ในบรรดาสามแม่แม่นี่สิสูงกว่าละกะ ลึกกว่าหมู่นิดนึงนะครับเพิ่นห้นเพิ่นกินหญ้าอยู่ไปเอาเพิ่นออกมานะครับ แข้งขางามนะครับคลิปหูดำออกโบดนะครับอุ้ยข้อสร้างงามพี่น้องมึงที่ล่ะเรื่องบักพร้าวใหญ่เนาะพ่อเนาะ
แมนครับ
ลำโตยาวเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าเลยอู้ยืนจึงพึ่งเลยครับคุณนะ
ดีลูก
อู้งามครับแม่นี่งามงามเพิ่นท้องอยู่บ่พ่อแม่นี่
ท้องครับท้อง3 เดือนครับ
ท้อง3 เดือนแล้ว
ครับผม
ท้องกับพ่อได้ไว้
ท้องกับ ไอ้งัว
บามัน
บ้านครับบ้ามัน
พ่อบ้าน
แมนครับ
บามันอันนั้นผสมโตนะพ่อเนาะ
แม่นครับผสมโตครับ
โอ้ยสุดยอดเพิ่งเบิ่งที่ละพี่น้อง หลังเปเลดเฟดครับขวัญอยู่หมองนางทับ ลำโตยาวท้องจักเดือนก็พอว่ากัน
3 เดือนเศษครับ
3 เดือนกว่าแล้วนะครับแนวบ่าวจูนสิผ้าเบิ่งทั้งหางเพิ่น
ครับผม อยู่ดีลูกอยู่ดี
<laughs> อยู่ดีๆลูกอยู่ดีๆโอ้ยขี่งัวใจเป็นหลาย
อยู่ดีลูกเบิ่งเบิ่งเบิ่งอยู่ดี อยู่ดีลูก
พี่น้องเอ้ยฝนตกใหม่ได้อยู่แถวนี้ บางหันกับฝนตกนะพ่อเนาะ
ครับ
ถ่ายใหญ่ครับพี่น้องโค่นหางดำเครื่องดำ นมซีเต่า นะครับ มิดติงนิดนึงเด้อพี่น้องเดี๋ยวสิว่าบ่าวจูนบ่บอก
ครับ
ติงนิดนึงนะพ่อเนาะ
เพราะเป็นโหบนี่แหละครับ
พอเป็นโหบขึ้นมา
ครับเพราะเป็นโหบว่าติงครับบ่น่าเกลียดนะครับติง
อัน ครับ ครับ อัน ซ้ำหัวนมเล็กน้อยนี่ติ <laughs> ติงกับบ่ใหญ่พี่น้องต้องบอกให้เบิดเนาะพ่อเนาะ
ครับอยู่ดีลูก ครับแม่นครับ
ต้องบอกให้พี่ให้น้องเบิดครับ
ต้องตามความเป็นจริงนี่แหละครับ
ครับผม
อยู่ดีลูกอยู่ดี
เล็บงามนะครับแข้งขาดำขาบ่ทกบ่ถอนท้อง3 เดือนกับบามันบ้านเนาะพ่อเนาะโอ้ยอย่าสิใส่คำว่าบามันบ้านดอกบามันโต
ครับ
<laughs> ให้เพิ่นได้รีบล้อมรถสบาดเปิดไว้เท่าได้พ่อแม่นี่
เปิดไว้72,000ครับ
72,000 บาท
ครับ
ราคาห้องเนาะพ่อเนาะ
ครับผม
ราคาห้อง นี่คือ แม่ที่3นะครับ
ครับ
ที่พ่อเพิ่นเปิดมื้อนี้นะครับบ่าวจูนลืมบอกหยังบานนี่ หางยาวนะครับพ่วงหางเกือบถึงผืนเลยพี่น้อง
ครับ หางหลากเลยแล้ว
หามลากพื้นได้แต่พี่น้องบอกว่าเกือบได้ฮอดพื้นเลยพอดีพอดีนะครับเครื่องดำ
เออ หลากพื้นเลย <laughs> แต่ว่าหางามเท่าหลังว่าตัวนี้
ครับ
หางาม
ทรงเพิ่นงามเนาะพ่อเนาะ
ครับแม่น
เฟรมเพิ่นงามนะครับ เฟรมเพิ่นงามดีเหมาะกับ
เพิ่นห่วงกินหลายเดิ
<laughs> ปากเปพี่น้องกินเก่ง ลดน้ำหนักได้ลูกเอ้ยมีลูกอ่ะเด้ <laughs> นี่สิอ้วนโพดนะครับ เอ้านี่คือแม่ที่3เนาะพ่อเนาะ
ครับ
72,000 บาทราคาพอเพิ่นห้องไว้ต่อรองได้บ่าวจูนคิดว่าน่า สิรอด70อยู่ดอก <laughs> จากเพิ่นตั้งไว้72,000จังโทรมาต่อเอาเนาะพ่อเนาะ
ครับครับ
อยากนั่นอยาก
มีหยังก็โทรมาคุยกันได้ครับ
ขับอยากได้หลายๆกะมาเบิ่งอยู่หน้าคอก
ครับ แม่นครับอยากให้ดีอยากมาเบิ่งนี่ตัวเองอะนะมันจั่งสิชัวร์ที่สุดเลย
ต่อเอา <laughs> ครับ นี่คือ สามสาว
ครับผม
ที่พ่อเปิดมื้อนี้เนาะพ่อเนาะ
ครับ
สาวที่4กับสาวที่5เดี๋ยวบ่าวจูนสิพาไปเบิ่งในคอกก่อนสิพาไปเบิ่งในคอกเดี๋ยวขอเบอร์โทรก่อนนะครับให้พ่อเพิ่นบอกเบอร์โทรแล้วก็
ครับ
สิให้พี่ให้น้องโทรมาต่อนะครับโทรมาสอบถามราคาเนาะพ่อเนาะ
ครับผม
เบอร์หยังพ่อ
090
ครับ
ไอ้35 3059951ครับ
ครับ นี่คือเบอร์พ่อพ่อเนาะครับเนาะ
ครับครับ
เบอร์พ่อพ่อนะครับถ้าพี่น้องท่านใดสนใจก็มาเบิงนะครับเดี๋ยวบ่าวจูนสิพาไปเบิงในคอกครับที่พ่อเพิ่นเปิดข้างที่แล้วนะครับเปิดข้างที่แล้วแม่นี่นะครับแม่นบ่พ่อแม่นี่บ่
แม่นล่ะครับแม่นนั่นล่ะ
แม่นี่นะครับจริงๆแล้วคือเพิ่นสิไปแล้วละ <laughs> แต่ว่ามันติดว่า ส่งบ่ได้นะพ่อเนาะ
แม่นครับส่งบ่ได้ครับ
เพิ่นประกาศห้าม
ส่งบ่ได้ไปงัวสิไปสารคามบาดมันโรคระบาดมากเขาเลยยกเลิกครับ
งัวเขา <laughs> ครับเพิ่นเลยยกเลิกแม่นี่ท้อง
ครับ
CY074 แม่นบ่พ่อ
แม่นครับ
ท้อง CY074 นะครับจักเดือนให้พ่อ
ได้8 เดือนแล้วเด้
8 เดือนใกล้คลอดแล้ว
ครับเดือนหน้าก็คลอดแล้วได้กินน้องแล้ว
ครับ พอ ให้พี่น้องเบิ่งนิดนึงนะครับท้ายเพิ่นสูงประมาณ104
140บวกอยู่ได้ครับน่ะ
ครับ140บวกครับพี่น้อง
ครับผมเพราะว่ามันอยู่ในคอก
ออกโบสเนาะพ่อเนาะเครื่องโบสเต็มที่นะครับ
แม่นครับ
CY074 เปิดไว้ถ้าบ่าวจูนจำบ่ผิดนา 85,000 บาทราคาห้องเนาะพอเนาะ
แม่นครับแม่น
ราคาห้อง กับบ่าวจูนก็ได้ยินอยู่ว่าเพิ่นให้หลายอยู่นะครับให้ลดให้หลายอยู่พี่น้องนี่คือแม่หนึ่งนะครับ เสียงยังปอกปอกบาน อ๋อเพิ่นตอกหลัก <laughs>
ตอกหลัก เพิ่
บ่าวจูนก็ว่าเสียงยังปอกปอกนะครับแล้วก็
นห่วงกินแท้ๆงัวแม่นี่
ครับแล้วก็ นี่คือ มืดเด้อพี่น้องเดี๋ยวบ่าวจูนจะให้เบิ่งอีกนิดนึงนะครับ โอ้เฮ็ดอย่างเดียวเนี่ยปรับกล่องก็เด้อพี่น้อง <laughs> แม่ลูกคู่นี้นะครับลูกเป็นปีศาจแดงเนาะ
ครับ
ลูกสาวปีศาจแดงนะครับ ที่พ่อเพิ่นเปิดไว้ ติดคือการพี่น้องกรณีเดียวกันกับสาววังหันละนะครับเพิ่งแม่ทั้งลูกคุณแม่เพิ่นอยู่ผุนอุ้ยจึงพึ่งอยู่ครับกินหญ้าเก่งแห้งแม่นี่นะครับแม่นี่พ่อเพิ่นเปิดไว้ เท่าไหร่คือพ่อ200,000
200,000ผมผ่านตะกี้มัน200,000 270,000เนาะ
270,000ครั้งที่แล้วนะครับเนาะ
ครับครั้งที่แล้ว
ขายตกลงราคากันเรียบร้อยแล้วครับแต่ว่า
ตกลงแล้วแต่ว่าไปส่งบ่ได้ <laughs> ครับ
ไปส่งบ่ได้ติดนะครับบ่แม่นติดโควิดเด้พี่น้อง <laughs> ติดประกาศโรคสัตว์ทั้งนั้นนะครับมันก็เลยยังอยู่ก็ถือว่าเอาไว้ให้พี่ให้น้องเบิ่งก่อนเนาะถ้าพี่น้องท่านใดสนใจจังโทรมาหาพ่อเพิ่นเบอร์บางหันนะครับที่เพิ่นบอกนะครับ
ครับ
สำหรับคลิปนี้บ่าวจูนก็ขอบคุณพ่อพรเป็นอย่างสูงนะครับที่ให้บ่าวจูนมาเบิ่งงองามๆชุดนี้ครับแล้วก็ขอบคุณพี่น้องสุผู้สุคนครับที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์จูน
ครับครับผม
ไลฟ์ เด้อ by หัวดง ซิตี้ครับให้บ่าวจูนมีแห้งหาเบิ่งงองามๆแบบนี้ฝากพี่ตอนน้องครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับไปเฮากลับบ้านเฮา <laughs>